ซูชิดวงกมลค่ะ
แหม ซูชิ พูดแล้วอยากกินอาหารญี่ปุ่น เห็นแล้วแหม แหม อยากได้วาซาบิ
ฝั่งนู้นกัดฟันทำไมคะ มีอะไรไหมคะ มีอะไรไหม
วาซาบิคงไม่เหมาะกับซูชิอะค่ะ เพราะว่า ซูชิเนี่ยหน้าหน้าปลากระป๋องค่ะ
พี่โน่
เขาว่าซูชิโถ ต้องกรอบต้องกรอบ
ซูชิทำไม่ถูกแล้วแบบนี้ พี่อยู่กับพี่โน่มาตั้งนานไม่เคยได้แบบนี้เลย ไม่เคยได้แบบนี้เลย ไม่ถูกต้องอ่ะ ไม่ถูกต้อง
ไม่ใช่ซูชิทำไม่ถูก
ทำไม
ไอ้เท่าเราอะทำไม่ถูก
เสียงดีด้วยครับ สวย สวยไปหมดเลยครับ
สวยสู้เขาได้ไหมอยากรู้ว่า
คุณแม่ไชยาคะ
อะไรลูก
เมื่อไหร่จะออกสักทีละคะ
ใจเย็นๆสิลูก เดี๋ยวก่อนสิคะลูกคะ